สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราไปฟังนิทานเรื่อง เจ้าหมูหูหายค่ะ
นิทานเรื่องเจ้าหมูหูหาย หมูตุ้ยเดินตึงตัง ส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย เกเรใครๆไปทั่ว เพื่อนๆทุกตัวก็เบื่อก็หน่าย ทุกตัวต่างเอือมระอา พากันส่ายหน้าไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีใครชอบหมูตุ้ย เห็นพุงพลุ้ยพลุ้ยก็บุ้ยก็ใบ้ ร้อนถึงนางฟ้าหมาจู กระดิกสองหูไม่ได้ไม่ได้ จึงท่องบทมนต์คาถา ต่อไปนี้ถ้าหมูตุ้ยแกล้งใคร โอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงให้หมูหูหาย เจอแมวเหมียวเหมียวเหงาเหงาหมูตุ้ยก็เข้าไปดึงหูซ้าย ฉับพลันหูซ้ายหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด นกแก้วบินมาลิบลิบหมูตุ้ยก็หยิบก้อนหินปาใส่ ฉับพลันหูขวาหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด ไปไหนใครก็ชี้นิ้ว กุ๋ยกุ๋ยกิ๋วกิ๋วเจ้าหมูหูหาย เอะใจจับหูซ้ายขวา
ไอ้ยา ไอ้ยา หูหาย หูหาย
เพื่อนเพื่อนก๊ากก๊ากกิ๊กกิ๊กหัวเราะคิกคิกเจ้าหมูหูหาย หมูตุ้ยวิ่งหางจุกตูด ไม่เอาไม่พูดอับอายอับอาย ไปหานางฟ้าหมาจู ช่วยหมูช่วยหมูหูหายหูหาย ไปไหนใครๆก็ล้อ เพื่อนๆหัวเราะอับอายอับอาย นางฟ้ามองหน้าหมูตุ้ย ชะอุ้ยชะอุ้ยเจ้าหมูหูหาย ต้องทำความดี10อย่างหูทั้งสองข้างคืนได้คืนได้ โอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงหูใหม่หูใหม่
โอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงเจ้าหมูหูหาย สิ้นเสียงร่ายมนต์หูของหมูตุ้ยก็หายวับไปกับตา นี่คือบทลงโทษเด็กเกเรของนางฟ้าหมาจู หมูตุ้ยต้องทำยังไงนะถึงจะได้หูทั้งสองข้างกลับคืนมาคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่นิทานจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะทำไมเจ้าหมูถึงหูหายไปคะ เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามเข้ามาในคลิปวิดีโอของเราให้เพื่อนๆ และคุณครูชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย